เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลง rank กันเช่นเคยนะครับก็ rank เรามาลำดับที่ 1031 แล้วนะครับก็มาในรูปแบบแผน 4-2-3-1 ครับเจอดิวิชั่น 1 เช่นเคยนะครับ โอเคตัวจริงเราก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่านัดนี้คัวดาโดและมาไทเดลิกไม่ฟิตนั่นเองนะครับลูกรักของผมนั่นเองคัวดาโดนะยืนฝั่งขวาไม่ฟิตซะแล้วนะ โอ้ เซ็งเลยอย่างนี้ต้องเอาตัวสำรองมาเป็นตัวจริงนะเสีย super sub ไป1ตัวนะครับเฟเดริโก เคียซ่านั่นเอง แล้วก็มาเจอกับแผน 4-1-3-2 แผน rare ของปารากวัยนะครับค่อนข้าง rare นะเดี๋ยวผมว่ามันจะเปลี่ยนละ โอเคก็ของเขา โอ้โหเซนเตอร์แบ็กคู่นะครับเบคเคนบาเออร์100กับเอเดอร์มิลิเตา สำรองลูมินิเก้แรดฟอร์ดเมสซี่เนม่าซาเน่กักโปเคียซ่าโฟเดน เจอราร์ดเบนาโดโอ้โหเยอะจัด หน้าเป้าคู่ก็แฮร์รี่เคนแล้วก็ โอลิเวชิลูนะครับโอลิเวียชิลู มาในโค้ชเจเกนคอปนะของฝั่งตรงข้ามของเราก็โทมัสทูเคิลนะครับสไตล์เอาไว ของเขาก็สไตล์สวนกลับเร็วนะครับ ตึงๆว่ะรหัสเขา โอเคโรนัลโดดักเหมือนเดิมนะครับไม่ให้เขาเล่นลูกเขี่ยนะ แต่ว่าเขาต่อบอลนะครับมีชาบีอลองโซคุมแดนกลางนะครับกลางรับ ติด ยังแย่งไม่ได้นะโรนัลโด มาที่เนม่ามาที่เคียซ่า 1-2 ครับแล้วลูกนี้หลุดมาเลยครับลูกนี้เคียซ่าครับ 1,000 ซีซีความเร็วแล้วก็โยกขึ้นมาลูกนี้โทนี่โค เรียบร้อย 1-0 เสียบอลแดนกลางนะครับก็โดนลงโทษไปตามสเต็ปนะครับ โทนี่โค้ดเรียบร้อยครับมุมแคบเล็กๆแค่นั้นยังหม่งเข้าไปได้นะผมก็งงเหลือเกิน โอเค นำไปก่อนนะครับโรนัลโดลงมาดักก่อนนะครับเขาไม่ได้ลูกเขี่ยนะ
Sorprende, ¿eh? Es otro ejemplo, otra muestra de lo determinante que es.
แต่เขาก็ไม่รีบนะ ครับอลอนโซมา ที่เนม่า เนม่า อ๋อแล้วโดนตัดบอลอีกแล้ว ครับลูกนี้
Literalmente madrugó a todos.
เนม่า มาที่ลีเจมส์
Cuando el contraataque es jugado
รอจังหวะ 1-2 ครับ
con inteligencia y velocidad, es medio gol.
ลีเจม มาที่เนม่าเนม่า คืนมาที่โค้ดแล้วก็ปาดออกมาลูกนี้
Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha,
เอ้า โหเคียซ่าเขาลงมาดัก
sabiendo cómo maneja la contra este equipo.
อ่ะโค้ดโอเคแก้ตัวได้ครับ
Con un comienzo así
หา ดูตัวแทงมาที่เนม่า
puede pasar cualquier cosa.
เนม่าเนม่า วน
Empezaron con muy buen ritmo,
เนม่าได้หรือเปล่า
pero todavía falta mucho.
เนม่าไม่ได้ครับโดนชนปิวไป ฝั่งตรงข้ามนะ เก็บได้ครับแถว2โทนี่โค้ด โค้ดมาที่คันเซโลครับรอจังหวะ เพื่อนเติมแล้ว 1-2 กับนูโน่โหไม่ถึงแล้วไม่ได้ลูกทุ่มด้วย เกี่ยวบอลไม่ติดนะ โอ้เขาบิวอัพนะแต่ว่าสไตล์เขาเป็นสวนกลับไวนะครับแต่เขาเล่นบอลแบบบิวอัพ เนม่าครับ เนม่าบางทาง เคียซ่าผมก็ลงมาช่วยได้เป็นไงโหดไหม เอเดสันยกมาติดอีกแล้วเอเดสันเล่นเสี่ยวอีกแล้วนะครับเอ้าโอเคเราได้ลูกเตะมุมเฉย ผมนึกว่าลูดิเกอร์วิ่งชนบอลออกไปนะ เอเดสัน จ่ายเลี่ยนมาที่รูดิเกอร์ มาที่ กวาดิโอ ครับหาตัวไม่มีตัวจ่ายนะครับมาที่เอเดสัน แทงมาลูกนี้ที่ลีเจม เอาเขามาอย่างนี้ก็หลุดสิครับเฟเดริโกเคียซ่านะครับ ความเร็วลูกนี้กระชากมาแต่โยกขึ้นมาลูกนี้โรนัลโดได้มงได้โอ้โห super save นะครับจากผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้าม โอ้โหเกือบไป
Ronaldo
เคียซ่านี่หลุดแล้วหลุดเลยนะทุกคนวิ่งไม่มีใครวิ่งตามทันเลยนะ มาครับลูกนี้ก็โค้ดเล็งแล้วจ่ายเลี่ยนมาเคียซ่าเบิ้ลคืนครับโทนี่โค้ด ยกขึ้นมาลูกนี้โรนัลโดยังเซฟและเนย์ม่าร์ซ้ำเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับ 2-0อย่างตึงครับ โอเค ดักลูกเคลียร์ก่อนนะครับ เคียซ่าลงมาทันหรือเปล่า ลีเจมดักไม่ให้ไปลีเจมดักแนวไกลนะครับแล้วยกขึ้นมาลูกนี้ เอ้ยเรเดสันนะครับกระโดดปัดได้เคียซ่า
Una confusión imperdonable en el área.
รอจังหวะโดนลุมอยู่ นะครับ 2 ตัวเคียซ่าตัวรอดได้ไหมไม่ได้นะครับเสียบอลแล้วเขาปาดมาลูกนี้ แล้วแย่เท้าสกัดจะยิงเลย ไม่ได้นะโอ
El equipo está muy sólido ahora, manejando a su antojo el ritmo del partido.
เค เคลียร์ออกมาจากพื้นที่ อันตรายได้ครับโทนี่โค้ดแทงออกมาสวยๆลูกนี้ นูโน่ 1-2 โรนัลโดแล้วเนม่าปาดมาอีกแล้วเคียซ่ามาอีกแล้วครับความเร็วลูกนี้กระชากมาลูกนี้แล้วก็ไปไม่ได้ครับคืนมาลูกนี้จังหวะหนึ่งลีเจมยกขึ้นมาสวยๆเนม่าโอ้โห โคตรสวย โอ้ทำกันมาอย่างดี
Se desmarcó bien,
โอ้โห one touch pass
encontró la posición, pero simplemente no pudo definir.
ของลี เจมนะไม่รู้ว่ามีเปล่า <laughs> โอ้เนม่าตวัดยิงแบบ น่าจะเป็นประตูนะไม่งั้นอย่างสวย เตโอเขาก็ยังเล่นบิวอัพอยู่นะทุกคนเขาไม่รีบนะ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี จังหวะนี้ครับแฮร์รี่เคนหนอเจอคันเซโลเก็บ เอเดสัน
Se le tiraron encima rápidamente,
ยกขึ้นมาเลยครับเห็นช่องว่างนะครับแทง
no le dieron espacio para girar
มา นูโน่ ครับแทง
y ponerse en posición de tiro.
ต่อที่โทนี่โค้ด ความเร็วไม่มีนะ เอ้ายังติดซานโตสรอตัวนะครับ ซานโตสโอ้โหอาจารย์แล้วเป่าจบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์2-0นะครับ ครองบอลไป 58% นั่นเองครับ Wanted โอ้โห ใช้โอกาสไม่เปลืองนะของเรา
Es muy importante irse al descanso con una diferencia como esa.
ก็มา เหมือนเดิมนะ ครับ ทัพกองหลังของเราเอ้ยไม่ใช่ตัวสำรองของเรานะต้องเปลี่ยนนะอีวานเพเลซิกนะ
Y personalidad para manejar los hilos de la primera mitad.
ฮาแลนด์แล้วก็อิ เนต้านะที่ขาดไม่ได้เลย
Veremos si el segundo tiempo
โอเค
se presenta de la misma manera.
ไปกันต่อนะครับลุย เริ่มครึ่งเวลาหลังนะครับเราได้เคลียร์เล่นสุดลูกเคลียร์นะครับฮาแลนด์โทนี่โค้ดแทงมาที่เนต้าแล้วแทงต่อมาที่ฮาแลนด์ลูกนี้ ไม่ถึงนะครับถึงมือดอนนารุม่า เฮ้ยแล้วดอนนารุม่าเขาเล่นสั้นแบบ เขาไม่กลัวเลยนะ ต่อบอลแบบดีจัด เนย์ม่าเจอรีเจมเข้าไปรีเจมบังครับ จ่ายมาที่เคียซ่า เคียซ่าคืนได้ไหม ยังได้นะครับ เอ้า แล้วเอาบอลกลับมาได้นะครับ โทนี่โค้ดเห็นช่อง แทงเลยลูกนี้มาที่อีวานเพริซิก แล้วก็ยกมาลูกนี้ฮาแลนด์โอ้ super save แล้วยิงซ้ำของอิเนต้าเรียบร้อย 3-0 นะครับ โอ้โห โค้ดแม่งแทงแบบโหกินพื้นที่อย่างดีแล้ว จังหวะเดียวเลยครับฮาแลนด์แต่ยังติดเซฟซ้ำของอิเนต้านะครับ 3-0 ตึงเกิน อ้าว แล้วหมุนติ้วๆโอเคครับ เขาน่าจะกดออกหมดเลยนะครับ 3-0 นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เราก็น่าจะกำชัยนะครับกำ3แต้มไปได้ ก็ รอดูครับ โอเค ชนะนะครับ Wanted Channel บวกไป 10 แต้มนั่นเองนะครับ 1,881 แต้มนั่นเอง โอ้โห อย่างตึง ยังไม่ได้ขึ้น 1,900 สักทีเลยนะทุกคนนะ โอ้โห อย่างเซ็ง ชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 นั่นเองนะครับของเรา โอ้โห ของเขาก็แรง สูงสุดอันดับ 6,089 เลยนะครับ ก็ค่อนข้างสูงเลยนะ 4132 แผนแรของทีมชาติปารากวัยนั่นเองนะครับ ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ อย่างตึง อย่างตึง สายเปิดโหม่งเกมมิ่งเหมือนกันเหรอมั้งผมมองแล้ว โอเค โอเคครับ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ